อุปกรณ์มวยยี่ห้อพลายครับภายใต้การรับรองคุณภาพจากเพชรยินดีอาคาเดมี่นี่ครับสนับสนุนทั้งนวมทั้งกางเกงที่ใช้ในการแข่งขันครับอุปกรณ์มวยยี่ห้อพลายภายใต้การรับรองคุณภาพจากเพชรยินดีอาคาเดมี่ครับขอบคุณมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าคลองสวนภูรีสอร์ทและร้านอาหารหอมฟุ้งกุ้งเผาครับพร้อมด้วย Talk of the Town Organizer หาดใหญ่ขอขอบพระคุณครับ
เอาละครับเริ่มยกที่สามมานะครับเกมการชกนี่เริ่มที่จะเข้มข้นมากขึ้นนะครับเพชรบึงกาฬนี่เดินขยับเข้าหาตอนนี้มาสู้กันที่วงในโอ้โหพุทโธก็ไล่แขนแล้วก็เด้งตีสู้ตลอดเหมือนกันครับเกมการชกนี่ถือว่าเริ่มจะสนุกแล้วนะครับขยับเข้าหาแล้วครับเพชรบึงกาฬเกี่ยวเข้าไปเอาหักล้มลงไปครับ
อ่ะสองยกที่ผ่านมานี่ออเดิร์ฟนะครับ ยกนี้นี่ของหนักๆมาแล้วครับยกสามเพชรบึงกาฬโรงเรียนกีฬาโคราชเคยชนะมาครับอ้าวโอ้โหเตะสูงคืนไปเลยครับพุทโธไม่มีใครยอมใครแน่นอนครับเปิดความมันในศึกมวยมันสนั่นเมืองครับใครได้รับการชูมือนี่โอ้หล่อระเบิดเลยครับพี่บอล
ครับมาถือว่าเป็นนักชกคนแรกนะครับที่ได้รับชัยชนะในศึกมวยมันสนั่นเมืองครับเพราะว่าเป็นคู่เปิดหัวคู่เปิดรายการครับอ่ะติดตามครับศึกมวยมันสนั่นเมือง นัดปฐมมาเลิกครับวันนี้นี่ครับคู่เปิดรายการโอ้โห ตอนนี้ยกสามยกสามดุเดือดเข้มข้นเร้าใจอ่ะวงในวงในไอ โอ้โหนี่ครับคนละเข่าครับพี่อาลี
เรียกว่าไม่มีใครยอมใครแล้วนะครับตอนนี้เร่งออกอาวุธด้วยกันทั้งคู่ทั้งวงนอกวงในนี่ดูว่าใกล้เคียงกันเลยครับมวยคู่นี้อยู่ที่จังหวะเริ่มจะขยับเข้าไปเพชรบึงกาฬมีแข้งซ้ายนี่นำไปก่อนนะครับตีหน้านี้ออกแม่นพุทโธเองก็ยังขยับขยับโต้คืนด้วยแข้งขวาเหมือนกันซ้ายเอาเบียดเข้าไปนะครับพยายามจะเบียดปล้ำในแต่ตอนนี้ยังเข้าไม่ถึงพุทโธนี่อาศัยจังหวะคอยบังคอยโต้นะครับมีลูกถีบนี่ทำลายจังหวะเอาไว้ด้วยครับ
ตอนนี้พี่น้องแฟนมวยที่เดินทางมารับชมที่สนามมวยนานาชาติรังสิตนี่ไม่มีใครนั่งแล้วครับว่ารูปเกมดูเดือดอ้าวเลื้อยกันไปเลื้อยกันมายัดกันไปมามันใกล้เชือกไปนิดนึงครับกรรมการดึงมามาสู้กันมาตีกันต่อครับ
อ่ะ นี่ครับโอ้ยศอกมานี่ครับ อือหือคุณโดวงในเอาคืนขยับเสียบเข้าไป อือหือนี่ครับว่าอ่ะยังตีกันไม่ถนัดกรรมการแยกออกมาก่อน
โอ้โหวงในนี่ดูแล้วใกล้เคียงกันนะครับอยู่ที่ว่าจังหวะใครจะจับได้ดีกว่ากันเท่านั้นเพชรบึงกาฬเริ่มจะโมโหแล้วนะครับเดินเร็วขึ้นเบียดเข้าหา เบียดเข้าไปมีแข้งนำไปก่อนมีลูกถีบทำลายจังหวะพุทโธก็จะตั้งรับเยอะไม่ได้นะครับต้องขยันโต้มาดูชุดนี้นะครับเกมการชกก็ยังถือว่าคู่ขี้สูสียังไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบกันเท่าไหร่นะครับโอ้โหถูกคู่จริงๆครับเดี๋ยวพักกันสักครู่มาตามกันต่อในยกที่สี่ครับ
ในอำเภอจะนะครับว่าที่พันตรียุทธนาเจ้าดุลีนะครับเป็นประธานจัดการแข่งขัน คู่เอกครับไปดูเพชรสวนจันทร์สอชัยเจริญครับชิงแชมเปี้ยนกับพลังหนุ่มเกียรติชัยยุทธอ่ะจันทร์ที่หนึ่งสิงหาคมนี้ครับที่สนามมวยเมืองจะนะอำเภอจะนะจังหวัดสงขลาครับอ่ะติดตามครับติดตามแต่ว่าตอนนี้บนเวทียกสี่ครับ
เอาละครับยกนี้นะครับดูว่าน่าจะเห็นหน้าเห็นหลังกันแล้วนะครับเบียดเข้าหาไม่สนแล้วตอนนี้เข้าไปปล้ำในมาสู้กันที่วงในเป็นส่วนใหญ่แล้วนะครับไล่แขนตีเข่าสู้กันไม่มีใครยอมใครดูจังหวะการจับของพุทโธนะครับโอ้จับได้ดี เพชรบึงกาฬก็ไม่ยอมนะครับพยายามจะไล่แขนแล้วก็เด้งตีสู้เหมือนกันอยู่ที่ว่าใครจะยืนระยะได้ดีกว่ากันแล้วครับมวยคู่นี้
โอ้โหยกเปิดมาเร้าใจเลยครับอ่าแทงไปวงในนัวเนียวัดกันที่ความแข็งแกร่งครับตอนนี้ตีกันหน้าบ้านของเพชรบึงกาฬมุมแดงเลยครับอ่ะกรรมการดันแล้วก็มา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 สู้กันกลางเวทีตีกันต่อใครตีใครครับ
เฮ้อนี่ครับมานักเลงเข่านักเลงเข่าขยับโอ้ยมาเดินเข้าไปครับโดนกำปั้นแต่ว่ายังเฉยเฉยอยู่วงในไล่แขนสู้เสียบเข้าไปอือนี่ครับมายังดูไม่ออกครับพี่อาลีตอนนี้มาใครตีดีกว่ากัน
โอ้โหเรียกว่าเพชรบึงกาฬนี่พยายามจะอาศัยความแข็งแกร่งนะครับเบียดเข้าไปปล้ำในพุทโธนี่มีลูกขวางแล้วก็แทงสู้เกมการชกก็ยังถือว่ายังคู่ขี้สูสีนะครับวงนอกนี่พุทโธนี่มีแข้งขวาสวยๆเอาแล้วครับสาดเข้าไปมาดูกันที่วงในดีกว่าครับชุดนี้
โอ้โหนี่แหละครับว่าสนั่นสนั่นเมืองสมสมชื่อรายการเลยครับใกล้ๆแทงคนละที ไม่มีใครยอมใครนะครับเพชรบึงกาฬขยับหาช่องดักแทงไปวงในยัดเข่าไปตีคืนมาครับโอ้โหใช้พละกำลังกันเยอะมากครับพี่บอล
นี่ครับมาแต่ว่ามาเจอกันออกช่อง ทู ฟอร์ ยู ช่อง ยี่สิบสี่ ครับมาทั้งคู่บอกเต็มเต็มถังเต็มถังไฟแดงอยากจะย้ำแค้นครับไฟน้ำเงินอยากจะล้างตาได้ครับเพราะฉะนั้นนี่ครับมาใส่กันละเอียดเลยโอ้โหสงครามข่าวพุทโธเสียบเข้าไปเพชรบึงกาฬ
ออกอาวุธแลกกันไม่หยุดเลยนะครับคู่นี้มาดูกันนะครับว่าใครจะแข็งแรงใครจะยืนระยะได้ดีกว่ากันเพราะว่าอาวุธมวยที่ออกไปนั้นก็ถือว่ายังคู่ขี้สูสีนะครับโดยเฉพาะวงในนี่ถือว่าต่างฝ่ายต่างโดนครับใกล้เคียงกันจริงๆครับออส
โอ้โหใครไม่ดูคู่แรกนี่เสียดายแทนครับต้องบอกว่าเสียดายแทนเลยครับปลายยกสี่ครับอ่าจังหวะนี้ใครได้ครับว่าคู่นี้นี่คิดว่าไม่จบแค่ภาคนี้นะครับเอ้าแข้งคนละทีครับว่าใจตรงกันอ่ะขยับเดินพุทโธหาช่องแข้งขวาไปครับเพชรบึงกาฬบังแม่หลังไม่พิงเชือกเอาดักแทงไปครับวงในจับตีว่าไม่มีใครยอมใครตีกันไปตีกันมาครับการฟิตซ้อมนี่ยอดเยี่ยมด้วยกันทั้งคู่ครับพักก่อนคู่เดียว
ลอย สองหมื่น บาทจระเข้ฟาดหางรับไปเลย สามหมื่น บาทแล้วก็วันที่เก้านี้ครับเชิญพบกันที่ ที่เจเจปอไก่ชนนะครับ ที่บ้านท่าลี่อำเภอกุมภาวาปีจังหวัดอุดรธานีครับมีไก่เอาไปชนกันได้เลยครับเก้ากรกฎาคมนี้ครับที่อุดรธานีเรียนเชิญครับ
เอาละครับมวยคู่นี้ถือว่าชิงนำกันไกลๆนะครับไม่สนนะครับปล่อยตัวออกมายกสุดท้ายนี่โอ้โหเพชรบึงกาฬนี่เดินเบียดทันทีมีแข้งนำไปก่อนแล้วก็จับปล้ำในดูว่าพุทโธอาศัยจังหวะแล้วนะครับตอนนี้ไม่ปะทะด้วยมีลูกถีบคอยทำลายจังหวะเอาไว้แล้วก็ดูวงในดูจังหวะการจับโอ้โหแล้วก็ไล่แขนเด้งตีสู้ตลอดครับ
อ่ะเวลาเหลือเยอะเลยนะครับสองนาทีครับแข้งขวาไปครับเพชรบึงกาฬอ่าขยับมาซ้ายแม่โดนคืนเอาวงในครับตีอ่าตีได้ไหมครับตีได้ไหมแม่ใกล้ๆเอาละครับแม่จังหวะตีนี่ถือว่าทำทำเห็นทำชัดเลยนะครับอ่ากรรมการเห็นว่าใกล้เชือกดึงมาสู้กันต่อครับ
โอ้โหโอ้โหอ้าวตอนนี้มาเสียงเชียร์ระงมแล้วครับว่าแฟนๆบอกว่าไฟแดงไฟแดงเพชรบึงกาฬมาขอสวยๆทั้งชุดสองชุดชุดสองชุด โอ้โหนี่ครับมายิ่งชกยิ่งคึกยิ่งชกยิ่งคึกครับอ้าวว่ากันต่อเพชรบึงกาฬมีเวลาอีกครึ่งยก
เอาละครับตอนนี้ดูว่าจะพยายามเร่งขึ้นมาเต็มที่แล้วนะครับเพชรบึงกาฬปล้ำในเป็นการใหญ่โอ้โหเสียงเชียร์นี่ก็หึ่มเวทีแล้วครับดูนะครับว่า พุทโธจะไปตั้งรับเยอะไม่ได้นะครับชุดนี้เอาเร่งมาสวยๆอีกชุดโอ้ได้ขยันได้ลุยเบียดตลอดครับ
มานี่แหละครับ muaythai ครับในศึกมวยมันสนั่นเมืองครับเปิดหัวนัดปฐมฤกษ์นี่ไม่มีใครยอมใครใครก็อยากโอ้ยใครก็อยากได้รับการชูมือครับแม่ชูมือคนแรกนี่เทระเบิดนะแม่มันใกล้เชือกไปหน่อยครับ
โอ้โหอ้าวว่ากันต่อว่ากันต่ออีกเกือบเกือบหนึ่งนาทีเพชรบึงกาฬมาที่ผ่านมาทำได้ดีโอ้แต่ว่านี่ครับน้ำเงินพุทโธแกก็โต้ตลอดเพราะฉะนั้นนี่ครับลูกขยันขยันขยันเข้าไปเพชรบึงกาฬตีเอาพุทโธตีโอ้โหตอนนี้คู่ขี้เหลือเกิน
โอ้โหชุดนี้นะครับดูว่าเพชรบึงกาฬก็ทำได้ดีนะครับมีแข้งนำไปก่อนยังเดินเข้าหาอาศัยลูกขยันนะครับพุทโธคอยเตะคอยขวางเอาไว้โอ้แต่ว่าไม่สนเลยนะครับเพชรบึงกาฬนี่เบียดเข้าไปโอ้ยดอกนี้นะครับหักคาเชือกแล้วก็ออกแข้งซ้ายเข้าไปเอาละครับมาถึงตอนนี้นี่ดูว่าต่างฝ่ายต่างจะมั่นใจแล้วครับ
โอ้โหแค่คู่เปิดหัวครับมวยมันสนั่นเมืองนัดปฐมฤกษ์ครับโอ้โหเจียวจ้าวเลยครับที่สนามมวยนานาชาติรังสิตนี่แค่คู่แรกเท่านั้นครับพี่บอล
ครับมาทำท่าสนั่นเมืองอีกแล้วครับโอ้โห ผลงานที่ฝากไว้ครับศึกเพชรยินดีมวยมันวันศุกร์นี่รายการน้องใหม่มาวุ่นวายอีกแล้วครับวุ่นวายแบบเกมกีฬานะครับสนุกเหลือเกินตอนนี้หมดยกสุดท้ายโอ้โหเดี๋ยวต้องรอดูการตัดสินอย่างเป็นทางการครับ นี่ครับทีมงานประกบคู่มวยบริษัทเพชรยินดีบ็อกซิ่งโปรโมชั่นจำกัดหนุ่มโบ๊ทณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์กลั่นกรองคู่มวยแบบนี้ครับ โอ้โหนี่ครับอ่าเดี๋ยวต้องดูครับกรรมการไปรับใบให้คะแนนใบเสมอกันครับ โอ้โหนี่ครับดูไม่ออกจริงๆครับคู่แรกของการถ่ายทอดสดเพชร